สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เรามาแก้แอร์ซัมซุงนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ตอนนี้มันโค้ดขึ้น ซี หนึ่ง ยี่สิบสาม ซี หนึ่ง ยี่สิบสาม กระพริบอยู่อย่างนี้นะครับ เช็ค error แล้ว ฟ้องว่าเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ครับ ก็วิธีการเปลี่ยนของเรานะครับ เดี๋ยวตัดไฟก่อนนะครับ เราก็จะใช้วิธีการยกชุด ยกชุดสำเร็จของ ซัมซุง อ่า ซัมซุงเขาจะมีชุดสำเร็จของเขามานะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ นี่นะครับ ชุดใหม่ของเขามาอยู่นี่นะครับ อ่า เราไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูเลยนะครับ ตัดนะครับ ตอนนี้เราปลดไฟแล้วนะครับ เบรกเกอร์ เช็คออก เช็คออกของเขาจะเละ เตะครับ เตะ นี่นะครับ ใส่เข้าซ็อกเก็ตให้หมด ครับ อืม นะครับ เซ็นเซอร์ใส่ให้หมด นี่นะครับ เซ็นเซอร์ใส่ให้หมดนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเครื่องก่อน อ่า เปิดเบรกเกอร์ก่อนโอเคนะครับ ดูสิ โค้ดจะหายไปไหม อ่า โค้ดหายแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไม่มีแล้ว อ่ะ เราก็ทำการเปิดเครื่องเลย อ่า ขึ้นยี่สิบสี่ เครื่องทำงานปกติ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ ทำงานแล้วครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ข้อเสียของซัมซุงนะครับ นี่ครับ มีปัญหายกทั้งยวงครับ จบ ยกทั้งยวงจบครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ